หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน หักเขี้ยวเวียดกง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 25 พันตรีอเมริกันต้องตะลึงตาค้างกับคำตอบที่มีเครื่องยืนยันนั้นไปชั่วครู่แล้วค่อยๆก้าวขาตามจ่าดาวเหนือที่เริ่มออกไปห่างก่อนจะหันไปปรึกษาความบางอย่างกับพันตรีคอลินสองคนเงียบๆช่วงแรกของการเดินทางที่ต้องอ้อมเตรียมออกหลังเนินนั้นสามารถเดินไปได้อย่างรวดเร็วจ่ายุทธพงศ์เร่งฝีเท้ากระทั่งได้พบกับสิ่งที่มีประโยชน์ในการแกะรอยให้สัญญาณชี้ให้คนข้างหลังดูแล้วเคลื่อนที่ต่อไป คนที่ตามไปทีหลังต่างเหลือบสายตาดูร่องรอยที่ได้รับการชี้บอกอย่างไร้ความสนใจรอยเลือดติดอยู่ที่กิ่งไม้ระดับเอวคาดว่ามาจากมือของคนที่เดินผ่านไปแล้วใช้มือช่วยค้ำยันไม่ให้เสียหลักล้ม รอยเท้ารอยกิ่งไม้ที่ถูกลากจนลู่ตามแรงก้อนหินที่พลิกดินที่ถูกย่ำจนเกิดรอยเท้าหรือแม้แต่เปลือกไม้ล้มที่ถูกเท้าคนหลายต่อหลายคู่เหยียบซ้ำสิ่งเหล่านี้นี่แหละคือเครื่องหมายบอกทิศทางได้ดีที่สุดสิ่งที่ทุกคนต้องระมัดระวังให้มากก็คือการซุ่มโจมตีที่อาจจะมีได้ทุกเวลา นักล่ารับจ้างเชื่อว่าเวียดกงคงไม่โง่พอที่จะทิ้งร่องรอยเหล่านี้ไว้เพราะคนที่มาข้างหลังตามถูกแน่มันต้องรู้ว่าต้องมีฝ่ายศัตรูของมันออกติดตามเพราะฉะนั้นมันต้องฉวยโอกาสนี้หยุดศัตรูให้ได้เสียก่อนก่อนที่จะไปถึงรังใหญ่ของมัน หยุดทำไมวะยุทธสิ่งที่ต้องถามเพราะไม่รู้สาเหตุที่จ่ายุทธพงศ์สั่งหยุดขบวน เนินข้างหน้าไม่น่าไว้ใจพี่เดี๋ยวพวกผมเข้าไปตรวจดูก่อนแน่ใจนะว่าตอนนี้ถ้าหากมีมันอยู่จริงมันจะยังไม่เห็นเราแน่ใจพี่ จ่ายุทธพงศ์ตอบสั้นๆคนถามเลยไม่ต้องถามอีกเพราะเชื่อใจจ่ายุทธพงศ์ฉลาดพอที่จะยังไม่โผล่ออกไปจากหลืบหินที่อาศัยลัดเลาะไปพื้นที่ตรงนั้นลาดสูงแบบสม่ำเสมอสองข้างทางที่ขึ้นไปเป็นป่าที่ค่อนข้างทึบหากว่าฝ่ายที่เดินเข้าไปถูกซุ่มยิงจากด้านบนและด้านข้างทั้งสองแล้วไม่มีทางแปรรูปขบวนต้านยันได้เลย ทั้งสองแยกจากกันจ่ายุทธพงศ์ออกขวาไอ้เล็กออกซ้ายเตรียมจะขึ้นไปพบกันที่บนนั้นทั้งสองตัดสินใจเดินหายเข้าไปในส่วนที่เป็นป่าทึบด้วยความชำนาญและคล่องแคล่วไม่มีการชักช้าหรือชะงักงานต่ออุปสรรคประสาทหูเปิดเต็มที่คิดว่าถ้ามีเสียงคนรอดออกมาบ้างก็จะได้ยินตลอดเส้นทางที่ลัดเลาะแวกกิ่งไม้เถาไม้ไปนั้นยังมองไม่เห็นส่วนที่เป็นเส้นทางเคลื่อนที่ เกือบ20 นาทีสำหรับพื้นที่น่าสงสัยทั้งสองคนผ่านพ้นไปได้แล้วเลยสำรวจไปทางด้านหลังต่ออีกไอ้เล็กกลับมาให้สัญญาณพวกข้างหลังให้ตามไปจ่ายุทธพงศ์สำรวจพบร่องรอยแล้วสาวเท้าก้าวต่อไปอีก เส้นทางหลังเนินนั้นแปลกกว่าที่คิดและที่เห็นเห็นมาตรงนี้มันเป็นพื้นที่ราบมีป่าโปร่งปกคลุมอยู่ป่าที่โปร่งสามารถมองทะลุผ่านไปได้จนสุดส่วนที่ไกลสุดของป่าห่างไปเพียงราวๆ 1,500 ถึง 2,000 เมตรหลังจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็หายไป ที่สุดขอบนั้นแล้วก็ข้างล่างน่าจะเป็นหน้าผาครับเมเจอร์ น่าจะใช่ผมเห็นด้วยแล้วคุณว่าข้างล่างที่เป็นหน้าผานั้นเป็นอะไรก็ที่ตั้งของมันสิครับอาจจะเป็นค่ายใหญ่และอาจจะมีรถถังที่เขาพบรอยมันอยู่ก่อนก็ได้แล้วพิกัดที่บก.บอกมาว่าพวกลาดตระเวนทหารลาวพบรอยรถมันอยู่ที่ไหนทางด้านซ้ายมือของเรานี่แหละครับห่างไปสัก 500-600 เมตรน่าจะได้ จ่าดาวเหนือสั่งหยุดขบวนเดินเพราะเห็นว่าพื้นที่ป่าแถบนี้โปร่งเกินไปจนคิดว่าสามารถมองเห็นจากระยะที่สุดขอบเนินนั้นได้แล้วสั่งกำลังทั้งหมดถอยออกมาเตรียมหาที่ตั้งแห่งใหม่สำหรับการซุ่มและฝังตัวในพื้นที่ ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรกับการหาที่ซุ่มแห่งใหม่ที่ห่างออกไปจากพื้นที่ตอนนั้นสัก1 หรือ 2 กิโลเมตรแล้วพักนอนเอาแรงสำหรับการออกพิสูจน์ทราบความจริงนั้นจะกระทำได้ก็ต้องหลังจากมืดไปแล้วเท่านั้นเองก่อนที่จะหลับเมื่อมีโอกาสจ่าดาวเหนือไม่วายที่จะสนใจแผนที่ก่อน เป้าหมายตามภารกิจยังอยู่ไกลอย่างน้อยก็30 กิโลเมตรจากจุดที่อยู่ตอนนี้ไม่เห็นอะไรที่แตกต่างไปจากที่เคยเห็นเอาเสียเลยในเมื่อบนแผนที่มันมีแต่ป่ากับภูเขาของจริงมันก็ต้องมีแต่อย่างเดียวกัน หมู่บ้านที่ห่างไกลกันจนแทบจะเรียกได้ว่าคนเหล่านั้นถูกตัดขาดจากซึ่งกันและกันแม้แต่กลิ่นไอเมืองหลวงที่ไม่มีโอกาสได้ล่วงรู้สัมผัส คนป่าคนดงเหล่านี้ห่างไกลเกินไปสำหรับความเจริญทางวัตถุห่างไกลเกินไปสำหรับการดำเนินชีวิตแบบแข่งแย่งกันมีอำนาจเขาไม่รู้เรื่องของการเมืองการปกครองแต่การเมืองการปกครองกลับเข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาเอาความเดือดร้อนเอาความยากลำบากเอาความตายไปสู่เขาเขาผิดอะไรด้วยเมื่อตลอดชีวิตของเขามีแต่ป่าภูเขาลำน้ำและสายลม ความคิดที่ล่องลอยไปอย่างไร้ขอบเขตพลันสะดุ้งเฮือกเมื่อถูกเรียกจากคนที่อยู่ไกลๆนอสตา คุณคิดว่าเราควรรายงานเรื่องที่ตั้งเวียดกงกับรถถังพวกนี้ให้บก.ทราบได้หรือยัง จ่าดาวเหนือเอนหลังลงพิงโคนไม้อย่างสบายใจออกจากขำขันในความคิดของพันตรีโรเจอร์อยู่บ้างหรือแม้แต่พันตรีคอลินเองก็เถอะเห็นจ้องมองแต่ที่จ่าดาวเหนือเพราะต้องการรู้คำตอบอย่าเพิ่งเลยครับเมเจอร์ เรายังไม่ได้ไปเห็นกับตาเลยมันเท็จจริงแค่ไหนที่สำคัญนะเราควรมีรายละเอียดรายงานไปทีเดียวพร้อมกันเลยคืนรายงานว่าจะส่งรายละเอียดไปทีหลังแล้วก็ Colonel หัวเราะเยาะแน่เลยแต่เราก็แน่ใจว่าที่นั่นมีจริงไม่ใช่เหรอใครบอกเมเจอร์ล่ะครับนั่นมันคาดการณ์ต่างหากผมเพียงแต่คิดว่าภูมิประเทศแบบนี้เหมาะจะใช้เป็นที่ตั้งแหล่งขุมกำลังที่สำคัญสำคัญเพราะมันเป็นพื้นที่อับกระสุนที่โจมตีทางอากาศทางเข้าออกก็มีเพียงทางเดียวที่สามารถควบคุมพื้นที่นี้ได้และที่นี่ยังห่างไกลประชาชนมีถนนสายหลักใช้เป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงได้ไม่ไกลนักเพียงตัดขึ้นเหนือไปแค่9หรือ10กิโลเมตรก็ถึงถนนสายที่5มุ่งสู่เชียงขวางซำเหนือแล้วก็ออกเวียดนามไปเลยหรือจะล่องไปซำทองล่องแจ้งวังเวียงแล้วเลยเข้าเวียงจันทร์ก็ยังได้อีกอย่างก็คือระยะทางจากจุดที่ปะทะกับเราเมื่อคืนนี้กับที่นี่เนี่ยผมคำนวณเวลาแล้วมันต้องไปจากที่นี่และร่องรอยของมันก็มาที่นี่เพียงเท่านี้แหละที่ผมใช้เป็นหลักฐานประกอบการคาดการณ์ของผม แต่ถึงยังไงคาดการณ์ก็ยังเป็นคาดการณ์ไม่ใช่ข้อสรุปที่เป็นของจริงนี่ครับโอเค I see นอสตาผมมองข้ามเรื่องนี้ไปหน่อยแต่ผมก็เชื่ออย่างที่คุณว่ามานะว่าที่นี่ต้องเป็นรังของมันแน่ ครับเมเจอร์ไงๆคืนนี้หลังมืดเดี๋ยวเราคงรู้หลังจากที่เราตามเข้าไปดู จ่าดาวเหนือรู้ว่าพันตรีโรเจอร์เตรียมที่จะถามเรื่องอื่นอีกโดยเฉพาะจากที่แกอ่านแผนที่เมื่อครู่นี้แต่คนอย่างจ่าดาวเหนือนั้นปกติไม่ค่อยพูดเรื่องอะไรที่ยังไม่เห็นกับตาคนอย่างเขาเอาแต่คิดคิดแล้วก็เก็บไว้ในใจคนเดียวเงียบๆบางครั้งเก็บไว้จนลืมเผลอสั่งการลูกทีมไปในเรื่องที่ยังไม่ได้ชี้แจงจนคนปฏิบัติต้องงงไปตามๆกัน นักฆ่าอย่างจ่าดาวเหนือนั้นหลับง่ายที่สุดถ้าต้องการจะหลับอย่างคราวนี้ก็เช่นกันยังไม่ทันที่พันตรีอเมริกันจะหายงงจากคำพูดคำตอบกำลังจะตั้งคำถามใหม่หันมาอีกครั้งก็พบว่าเขาหลับไปเสียแล้วก็เลยไม่ได้ถามเรื่องเกี่ยวกับเป้าหมายแห่งใหม่ที่วิเคราะห์จากแผนที่ที่พันตรีอเมริกันทั้งสองที่ไม่ง่วงแล้วแล้วก็ดูเหมือนจะหายเหนื่อยหายล้าบ้างเดินเลี่ยงไปคุยกับคนที่รับหน้าที่เวรยามในตอนที่เพื่อนคนอื่นๆต้องพักผ่อนการพูดคุยก็พอจะช่วยให้บรรยากาศความเป็นอยู่หายเครียดลงได้บ้าง อย่างไรก็ดีสถานการณ์ทั่วไปก็ยังคงปกติไม่มีวี่แววว่าเวียดกงจะกล้ำกลายเข้ามาในพื้นที่นั้นแต่อย่างใดกระทั่งค่ำที่จ่าดาวเหนือตื่นขึ้นมาเองจัดการกับอาหารเรชั่นสีในกระป๋องจนอิ่มแล้วงานก็เริ่มขึ้น เมเจอร์จะไปดูเวียดกงที่หน้าผานั้นหรือเปล่าครับไปสิแล้วคุณไม่ไปเหรอผมว่าจะไม่ไปครับบอกตรงๆขี้เกียจเมเจอร์ไปกัน2คนแล้วคนของผมไปอีกสักคน2คนก็ได้ครับเอาสิเอางั้นก็ได้โอเคชาติเล็กไปด้วยกันไหมไปไหนเมเจอร์ไปขี้ไม่ไปนะเฮ้ยผมไม่ใช่นอสตาถึงได้ตอบแบบนั้นไม่รู้สิเห็นอยู่ใกล้ชิดกันผมกลัวจะติดโรคกันบ้างไอ้เล็กนั้นโดนอำบ่อยจนกลัวว่าจะซ้ำรอยแผลเก่าเลยต้องถามเสียก่อนแม้แต่พันตรีโรเจอร์เองก็รู้ว่าลูกทีมแต่ละคนนั้นล้วนถูกหลอกถูกอำจนแทบเสียผู้เสียคนมาแล้วนักต่อนัก เมเจอร์จะไปไหนล่ะครับไปดูวีซีสิไปกันเถอะไปกี่คนครับ4คนนี่แหละเมเจอร์คอลลินไปด้วยนอสตาเขาไม่ไปอ่ะเขาบอกเขาเคยเห็นจนชาชินแล้วพวกเรายังไม่เคยเห็นที่บ้านผมก็ไม่มีเลยอยากไปดูสักหน่อยไปโอเคครับเมเจอร์ผมก็ไม่เคยเห็นที่บ้านก็ไม่มีเหมือนกัน จ่าดาวเหนือหรือแม้แต่คนอื่นๆก็ได้แต่ยิ้มยิ้มที่ได้ยินคำโต้ตอบนั้นไอ้เล็กกับไอ้ชาติที่ได้รับคำชวนคว้าเอาแต่ปืนกับกระสุนอะไหล่คล้องคอมัดให้แน่นหนาทะมัดทะแมงด้วยความไม่ประมาทส่วนเป้หลังทิ้งไว้ที่เดิมชาติพี่สาวมึงยกให้กูนะไอ้เปียกเจ้าเก่าที่ชอบเอาเรื่องพี่สาวไอ้ชาติมาเป็นเรื่องโจ๊กตะโกนสั่งเสียไอ้ชาติเมื่อเห็นว่ามันกำลังจะไปส้นตีนเนี่ยนามสกุลมึงบ้านกูไม่เอามาใช้เว้ยเฮ้ยเป็นเมียน้อยไม่ต้องใช้นามสกุลกูก็ได้โถ่ไอ้เปรตไปบ้านกูคราวนี้กูจะฟ้องพี่กู ไอ้ชาติค้อนวงใหญ่ให้ไอ้เปียกเมื่อได้ยินความกระล่อนของมันที่จริงแล้วดูเหมือนไอ้เปียกมันคงชอบจริงๆนั่นแหละแต่มันบอกว่ามันไม่กล้าเพราะมันเองมียศแค่10 เอกจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ยังจะเสือกเสนอหน้าไปรักครูสาวสวยชั้นเอกเสียอีกใครๆก็เลยว่าไอ้เปียกนั้นอย่างดีก็แค่หมาเห็นเครื่องบินคงไม่มีหมาตัวไหนในโลกจะมีเงินซื้อตั๋วขึ้นเครื่องบินหรอกนอกจากเจ้าของมันจะจัดการให้เท่านั้น เมเจอร์ใจเย็นนะครับขอบคุณนอสตา จ่าดาวเหนือไม่วายที่จะย้ำเตือนอีกครั้งว่าอย่าเสี่ยงจนเกินไปมองลูกทีมสองคนที่ตามไปห่างๆก็รู้สึกเบาใจเพราะไอ้ชาตินั้นออกจะใจเย็นแล้วก็สุขุมกว่าไอ้เล็กที่ออกจะมุทะลุเหมือนยังจ่ายุทธพงศ์ไม่ผิด แต่อย่างไรก็ตามลูกทีมทุกคนต่างก็เชื่อฟังและทำตามอย่างเคร่งครัดเสมอแม้จะสั่งการทางวิทยุก็ตาม ความเงียบเข้ามาอีกครั้งหลังจากที่สี่คนนั้นออกไปเสียงหลีดลิงเรไรแมลงกลางคืนคานรับกันให้เซ็งแซ่ไปทั่วขุนเขาเสียงกวางป่าเสียงไก่แม้แต่นกกระทาดงดังมาให้ได้ยินอยู่เสมอๆแสดงถึงความชุกชุมอุดมสมบูรณ์ของมันในป่าดิบแห่งนี้ เหล่านี้เป็นเสียงธรรมชาติที่เกิดขึ้นพร้อมกันในป่าและภูเขาจนถึงยุคปัจจุบันที่มวลมนุษย์เจริญขึ้นก็กลับมีเสียงอื่นเสริมแทรกเข้ามาอย่างเสียงปืนใหญ่ที่คลางกระหึ่มแว่วมาจากระยะไกลดินแดนแห่งนี้ไม่เคยมีความสงบสุขการเข่นฆ่าทำลายล้างมีอยู่ตลอดเวลา เสียงปืนที่ได้ยินอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเช่นนี้ดูจะเป็นเรื่องปกติของชีวิตความเป็นอยู่ของคนลาวไปเสียแล้วใครคงไม่เชื่อว่าตามฐานต่างๆที่ตั้งอยู่ในประเทศลาวนั้นหากคืนใดวันใดไม่ได้ยินเสียงปืนที่ยิงออกไปวันนั้นจะถือเป็นเรื่องผิดปกติที่ทุกคนในฐานจะมีแต่ความไม่สบายใจอยู่ด้วยความหวาดระแวงในเมื่อการยิงนั้นเป็นการยิงแบบป้องกันฐานเวียดกงที่มักเกาะติดฐานเสมอจะรู้ว่าในฐานยังไม่ประมาทยังไม่หลับเพราะฉะนั้นอย่าเข้ามาเป็นอันขาดถึงไม่ยิงปืนใหญ่ก็ต้องปืนคอแต่ถ้าไม่ใช่ทั้งสองก็ต้องหมากแตก M26 สักลูกสองลูกหย่อนลงไปมันจะช่วยให้ขวัญและกำลังใจดีขึ้น